อันนี้ผมเข้าใจครับแต่ผมไม่เคยก้าวก่ายหน้าที่ของจุดใครเลย เนาะท่านประธานเพราะว่าท่านประธานอาจจะรู้แต่อาจจะรู้ไม่หมด อย่างปัญหาที่มันเกิดเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากจากที่ผมไปไปวุ่นวายกับใคร มันเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของผม ซึ่งผมมีศักยภาพในการทำงานอยู่แล้ว แต่พอมีเหตุปุ๊บ
จะเอาอะไร
มาปุ๊บอ้าวมามาได้ผมไม่ได้ห้ามแต่ถ้ามาแล้วเนี่ยมาช่วยกันเนี่ยโอเค
มีทุกอย่าง
แต่ถ้ามาแล้วพอผมพอผมจะไปถึง
โห
กับเอาขึ้นรถแล้วก็ไปเลยผมบอกอ้าวอย่างนี้ก็ไม่ถูกหลักถูกไหมครับ เราไม่ได้ต้องการมาทะเลาะกันเลย
มีทุกอย่าง
น่าจะเอาเฮียน่าจะเอาของไม่ลายมาด้วยอ่ามาของไม่ลายมาเลย
เจี๊ยบ เจี๊ยบกับโต๊ะ โรตู้ยาว เดี๋ยวพี่ก็ถามว่ามีคนนี้ก่อน อยู่ตรงไหนทำงานที่ตรงทำตรงไหน
สวัสดีทุกท่านนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ นางสาวปรีชยดาทาง่ายนะคะ เป็นปลัดอาวุโสอำเภอเมืองกำแพงเพชร
อ่า
วันนี้ม
ครับ
ี มีมา สองสองที่ใช่ไหม
มูลนิธิสองที่ครับแล้วก็
ค่ะ
ท้องถิ่น
โอเคโอเคอ่ะเดี๋ยว
ท้องถิ่นที่
ท้องถิ่น
เก้า
ที่มีพื้นที่เกี่ยวข้อง
ที่มีพื้นที่ อ่า โอเค
อ่า
อันนี้มีมูลนิธิ มูลนิธิสว่าง
สว่างแล้วก็
สว่างกับ
ข่าวภาพครับ
กับข่าวภาพ
ในเบื้องต้นก่อนครับเพราะว่าในเรื่องของพื้นที่ครับ การปฏิบัติงานการรับแจ้งเหตุ เราไม่ได้มีเรื่องของตำแหน่งที่ชัดเจน ในเส้นทางบางเส้นทางเป็นผู้
ตามที่บอกนะ
ไม่ใช่คนท้องถิ่น ก็จะทำให้ในการระบุตำแหน่ง ให้ชัดเจนเนี่ยค่อนข้างยากแล้วการรับแจ้งเหตุเนี่ยการที่เรามัวไปซักตำแหน่งให้ชัดเจนเนี่ยก็อาจจะทำให้โดนต่อว่ากลับมาได้ว่าเออมีอุบัติเหตุนะแทนที่จะรีบมามัวถามอยู่นั่นแหละอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ ด้วยความที่ตำแหน่งไม่ชัดเจนแล้ว อ่ามันก็เลยทำให้เกิดการกระทบกระทั่งซึ่ง จริงๆแล้วเรื่องของอาสาเนี่ย ทุกหน่วยงานเนี่ย ถือว่าเราได้ช่วย ไม่ว่าจะทั้งโรงพยาบาลตำรวจหรือว่าทั้ง เรื่องของปภป้องกันภัยต่างๆก็คือได้ รับการสนับสนุนจากทั้งกู้ภัยสว่างและกู้ภัยข่าวภาพมา ก็ถือว่าช่วยงาน ทางโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คือกำหนดจุดอะกำหนดให้มันชัดหน่อยนะครับพอดีผมเข้าใจนะหลายครั้งแล้ว ศูนย์กู้ภัยหนึ่งหกเก้ากับตำรวจบางทีเขาไม่รู้หรอกว่าจุดไหนอะไร สมมุติถ้าคนจากพิจิตร เกิดเหตุขึ้นมาแล้วเขาเรียกเนี่ยคือปัญหาคือวันเนี้ย มันคือการเพาะจุดคร่าวๆเอาผมพูดตรงๆเลยนะเพาะจุดคร่าวๆไว้ เวลาเกิดเหตุกันเนี่ย จะยังไงคือ
หน้าโรงไฟฟ้าไม่มีอะไร
คือมันต้องมีการผิดพลาดในอนาคตอะคุณทำใจไว้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไง ตำรวจเนี่ยอย่างที่บอกมีสี่คน
เราเอาไปยัง
กู้ภัยมีกี่คนคนรับแจ้งเหตุ คนที่สมมติคนจากเพชรบูรณ์ขับรถมาเจอคนรถชนตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปดูดิ
อย่างที่บอกเขาไม่รู้หรอกว่า
เราเอาไปดูก่อนก็ได้
หลักกิโลเมตร เขาจะดูจุดที่เขาใกล้ที่สุดคืออะไร ถูกไหมครับเช่นป้ายไฟรถโฮมโปรป้ายทางเข้าอันนี้ป้ายหลักกิโลเมตรเนี้ยเนี่ยคือจุดที่สำคัญเพราะฉะนั้นมาวันนี้เนี่ยผมอยากให้รีบสรุปว่าเอาจุดไหนอ่างทองเขตไหน นะครับกู้ภัยถึงไหนข่าวภาพถึงไหนแต่ยังไงอนาคตมันก็ต้องมีทับกันบ้าง นะ นะครับ ประเด็นจุดเขตเนี่ยผมไม่รู้มันแบ่งกันยังไงแต่ถ้าแบ่งตามพื้นที่ตำรวจอ่ะมันมันไม่ใช่พื้นที่ตำรวจบางทีอย่างมันมีสามพื้นที่ตำรวจก็คือหนึ่งครับคืออะไรครับท่านนครชุม ตู้ราชภัฏ อ่านครชุมตู้ราชภัฏอ่างทองของแม่ลาย นะครับเอาคร่าวๆก่อนนะ
อ่าลองภาพนี้ครับ ปัญหาคือมันอยู่ตรงรอยต่อตรงนี้
ใช่
ตรงเขตพื้นที่ที่ต่อไปเนี่ยมันไม่มีกันมันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับ
เนี่ยผมเข้าผมเริ่มเข้าใจที่ผมผมจะบี้ทีจุดก่อนฮะเพราะขอโทษกอใหญ่นะครับ ข่าวภาพครับก็คือโซนนครชุมจนถึง รอยต่อประมาณตรงนี้
อ่า ผมไม่รู้ครับ
อ้าว
ผมวิ่งเฉพาะเขตของผม อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ไปทะเลาะกับอ่างทอง เพราะว่าจริงๆถนนสายหลักเนี่ยครับมันเป็นเขตของทางหลวง มันไม่มีเขตมันไม่มีของใคร ถูกไหมครับมันเป็นมันเป็นของของทางหลวงซึ่งเขตอบตหรือเทศบาลเนี่ย จากเกาะกลางไปถึงเขตของเขาเนี่ย สองร้อยเมตรถึงจะเป็นเขตรับผิดชอบของอบต
ไม่ใช่เต้ยก็คือเราจะวัดอย่างนี้
นะครับ แต่ทีเนี้ย ผมเข้าใจครับที่ผมคุยเนี่ยผมไม่ได้ว่าว่าใคร ทำถูกไม่ถูก เขตรอยต่อเนี่ยผมเข้าใจว่า อันนี้ของอันนี้ของอ่างทองอันนี้ของนครชุมอะไร ผมเอาเอาแค่ว่าถนนสายหลักเนี่ยให้ใครวิ่งดีกว่า ส่วนอบตเนี่ยเวลามีเหตุอบตอ่างทองไม่เคยวิ่งมาถูกไหมครับ
อย่างนี้เต้ย
มีแต่คลองแม่ลายมาถูกไหมครับ
อย่างนี้ คือถนนถนนหลวงเนี่ยมันก็ยาวอยู่แล้วล่ะแต่ทีนี้เราเราตัดเนี่ย
ถูกครับ
เราตัดเขตเนี่ยคือเราก็ต้องรวมถนนหลวงไปด้วย คือถ้ามาอยู่ในเขตของอบตไหนก็คือก็ตัดส่วนนั้นไป
ถูกครับแต่ผมไม่ได้ไม่ได้บอกว่าผมจะไปวิ่งอ่างทอง ถ้าเขตนครชุมบอกว่าอยู่ตรงโรงไฟฟ้าผมก็วิ่งแค่โรงไฟฟ้าถูกไหมครับ ถ้าเขตคลองแม่ลายบอกว่าอยู่ตรงอ่าอยู่ตรงยูเทิร์นผมก็วิ่งแค่เขตนครชุมถูกไหมครับ คลองแม่ลายจะมาถึงไหนก็ช่างนั่นหมายถึงถ้าเกิดว่าเหตุมันเกิดตรงโค้งตรงโค้งขี้เหล็กคำว่าโค้งขี้เหล็กมันกว้าง ถ้าคนในพื้นที่เนี่ยศูนย์สั่งการเขาจะสั่งไปที่ คนในพื้นที่ก่อน ถ้าคนในพื้นที่ไปแล้วบอกไม่ใช่เขตตัวเองถูกไหมครับปฐมพยาบาลรอให้ให้หน่วยงานที่เขาเป็นพื้นที่มาทำ ถูกไหมครับแต่ ที่ผ่านมามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ความจริงใจของกู้ภัยของกู้ชีพมีไหมครับ พื้นที่ในตัวเองที่ดูแลเนี่ย เรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่แก่ใจ เพราะว่าไม่มีไม่มีใครที่เขาเขาจะบอกว่าเฮ้ยเหตุเกิดโค้งขี้เหล็ก แล้วเรียกทรงธรรมเรียก เอ่อนาบอกคำไปถูกไหมครับเขาต้องเรียกหน่วยงานใกล้เคียง แต่ถ้าหน่วยงานนั้นไปแล้ว ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเอง มันควรที่จะทำไหมครับ
เอาสรุปเลยว่าปัญหามันคือค่าเคสละกันนะผมรู้หมดแล้วนะ
มันมันไม่เกี่ยวกับค่าเคสกันหรอก
มันเข้าเข้าใจไม่อยากให้ทะเลาะกันนะผมเห็นหลายครั้งแล้ว นะครับไม่ได้ว่ากู้ภัยทั้งสองฝั่ง เอางี้เลย กำหนดจุดเขตก่อน นะ ผมทุบก็เอากำหนดจุดเขตให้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 ครบก่อนให้สบายใจก่อนจากนั้นมาน่ะมาคุยเรื่องข้อพิพาทกันว่าถ้าเกิดเหตุสมมุติว่าสมมติพี่เป็นกู้พี่ปวิเป็นกู้ภัย ไอ้เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งอ้าวเรียกมา อ้าวสมมุติเป็นเขตของ สว่างสมมตินะสมมตินะ สว่างมาปุ๊บเอ้าไม่ใช่เขตของกูเนี่ยเป็นเขตของข่าวภาพ เอาไงกัน เอาไงตัวเนี้ยจะทำของคืออย่าลืมนะคุณคุณต้องเลือกคนบาดเจ็บคือเบอร์หนึ่งนะ
ก็ผมผมเสนอนะครับ
คุณบาดเจ็บถ้าไปช้าเนี่ยซวยนะข่าวข่าวเล่นมันนะต้องลืมว่าอย่าอย่าทะเลาะกันหรือว่าคุณสามารถคุยกันได้ว่าเอ้ยพี่ ผมเสร็จแล้วพี่มารับได้ไหม อ่าส่วนเบื้องหลังเบื้องลึกคุณจะดูแลเรื่องของพวกคุณกันไปเลย นะ มันคุณจะเหมือนผมพูดเหมือนตำรวจอะไปจับหมายจับในต่างพื้นที่ให้สมมติอะพื้นที่พิจิตรจับหมายจับให้เมืองกำแพงเพชรกำแพงเพชรไปรับตัวเนี่ยก็อาจจะมีอ่าพูดตรงพูดตรงตรงเลยอาจจะมีเหล้ามีอะไรไปฝากกันขอบขอค่าขอบคุณกันอันนี้มันเป็นเรื่องของที่คุณจะดูแลเป็นเรื่องน้ำใจกันผมผมผมแฟร์กันตรงนี้มากกว่านะครับนะผมไม่อยากให้ทะเลาะกันเลยนะ เอาเนี่ยลองชี้จุดกันก่อนนะครับถ้าชี้จุดชี้จุดชี้จุดปุ๊บอ่าทุกคนเห็นอ่าคุยเรื่องข้อพิพาทต่อเลยนะเต้ยนะ ว่ามันจะมีน้ำใจต่อกันยังไงเราจะเรียกกันยังไงอ้าวเขตข่าวภาพอ้าวเฮ้ยเขตนี้เว้ยเป็นของอ่างทองอ่างทองจะคุยกันยังไง
ครับ
นะครับ และกรณีถ้าติดต่อไม่ได้หรือกระทันหันจริงๆสมมติว่าเฮ้ยพี่มันรอไม่ได้ว่ะเคสนี้มันมันอันตรายมาก ทำยังไงอย่างที่บอกครับขอให้ยืนยืนเรื่อง อ่าชีวิตคนเป็นหลักก่อน นะครับแต่ให้แต่ให้อย่างมือมันรอกันได้แต่จริงๆอ่ะ กู้ภัยวิ่งกันแป๊บเดียวถึงแหละใช้ความเร็วกันสูงเหมือนกันผมไม่ได้ว่านะครับในเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะครับยังไงก็ฝากกับที่บ้านดูเรื่องพื้นที่แป๊บหนึ่งผมจะได้มาคุยเรื่องข้อพิพาทเลยว่าที่สำคัญคือ ใครไปถึงก่อนไม่ใช่พื้นที่ใครจะแบ่งกันยังไงใช่ไหมครับเรียกกันยังไง นะครับ
เลยมาเจอโค้ง อ่า
เอาตัดตรงนั้น
อ่า
ตัดเอาลงฟ้าเป็นหลักตัดตรงนั้นหมดเลย
ตัดยาวเลยใช่ไหม
ใช่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เหมือนเหมือนกันเลย
ตัดทั้งสองฝั่ง
ไม่ได้ครับ ผมวิ่งเฉพาะเขตผม
คือถ้าเกิน
ถ้าพูดถึงนะถ้าวิ่งตามเขตกับระยะทางอะ ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆอะคุณอยู่นครชุมอะคุณวิ่งมากี่กิโลผมวิ่งไปไม่ถึงโล
ไม่เป็นไรครับผมดูแลเขต
ก็ใช่ไงมันเป็นมันมันเป็นเขาเรียกอะไรแล้วครับอย่างเงี้ย
เนี่ยให้ให้เอาแค่เฉพาะตำบลต่อตำบลคือมันจบแล้ว
จริงๆที่ที่คุยกันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับมีปัญหาที่ว่า สว่างมาวิ่งเขตผมผมไม่เคยไปวิ่งเขตสว่าง
ไม่พี่อย่างเงี้ยคือว่าถ้าเกิดว่าแบ่งปุ๊บถ้าผมไปถึงก่อนถ้าเป็นเขตพี่ผมจะปฐมพยาบาลรอ
พี่ ต่อต่อก็ปฐมพยาบาลรอไง
ใช่แล้วผมไม่เรียกพี่นะเดี๋ยวเขาจะแบ่งเขตให้พี่
เบื้องต้นเบื้องต้นเขตมันไม่ชัดเจนนะครับ
อย่าเพิ่งเพิ่งรอ
เขตมันชัดเจน
คือตัดก่อนตัดปัญหาประเด็นนี้ก่อนคือตอนนี้จะแบ่งพื้นที่ก่อน ให้มันชัด ถ้าใครไม่พอใจเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึง แต่ต้องการให้มันชัดเจนในเรื่องของพื้นที่รอยต่อ เวลาทำงานจะไม่มีปัญหา นะ เรื่องของหน่วยกู้ชีพเนี่ย ตามพรบกระจายอำนาจเนี่ยก็คือของการแพทย์ฉุกเฉินเนี่ย เขาให้อปทเป็นผู้ดำเนินการ แต่ถ้าอปทยังไม่พร้อมถึงจะมีหน่วยอื่นที่เข้าไปในพื้นที่ได้นะฮะ มันเป็นมันเป็นกฎหมายออกมาแล้วนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้วันนี้ก็คือขอแบ่งพื้นที่ก่อน แล้วถ้าถ้ายังยังคาใจก็คือมาคุยอีกทีว่า ผมจะวิ่งแค่นี้เท่านี้ตรงเนี้ย จะได้จบไม่งั้นไม่จบอ่ะ
คือถ้าถ้าสมมติตัดตัดตามแนวอย่างเงี้ยทุกคนโอเคไหม
ผมโอเคครับ
อันนี้สว่างต้องถามข่าวภาพด้วยข่าวภาพโอเคไหมคะ
ไม่โอเคครับ
ไม่โอเคเพราะ
ผมวิ่งเฉพาะเขตผมครับ
วิ่งเฉพาะเขตคุณ เขตคุณนี่คือเขต
เขตนครชุมครับ
นครชุมไม่ก็ที่เราพูดนี่คือ คือก็วิ่งเฉพาะนครชุมไง
ถูกต้องครับ
คือข้างบน
ถ้าตัดมาเนี่ยมันเข้าเขตนครชุมครับปอ
แล้วที่เขาตัดตรงที่จริงหลักกิโลฝั่งนู้นนะที่เขาเลยมาประมาณครึ่งกิโลอ่ะมันก็เป็นของอ่างทองนะ
อ่างทองก็ให้อ่างทองผมก็ตัดแค่หลักกิโลนั่นแหละครับ
ไม่ใช่พี่
ไม่พี่คือ
เขาตัด
เขาจะตัดข้ามถนนตัดกลางอย่างนี้
ไม่ถูกไงเข้าใจไงก็ตัดตัดเลยไง
ใช่ก็ตัดเลย
เออก็แต่พี่แต่พี่ไม่เอาไงพี่บอกว่าวิ่งพี่วิ่งแค่เฉพาะเขตพี่ ถูกไหมครับ
อ๋อถ้าพี่ถ้าพี่จะวิ่งเฉพาะเขตพี่งั้นให้เขาตัดตรงหลักกิโลถูกต้องไหม
อ่ะก็ถูกไงแต่ว่าพี่พี่วิ่งเฉพาะตัดหลักกิโลก็คือก่อนถึงไฟฟ้าถูกไหม
เพิ่งทะเลาะกันคือ
ก็ใช่พี่
คือถ้าเต้ยจะวิ่งแค่หลักกิโลก็โอเค
ถูกต้องครับ
ถ้าถ้าศูนย์แต่เนี้ยอยู่ที่ศูนย์ละศูนย์เวลาศูนย์สั่งการเนี่ยจะแจ้งหน่วยแหละ ดังนั้น
จะวิ่งแค่นี้ใช่ไหมสองกิโลนี่เอเอสองสองนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ของข่าวภาพจะวิ่งแค่แค่หลักกิโลนี้
ใช่ครับ
ถ้าเลยเลยไปนี้ถึงโรงไฟฟ้า
ขึ้นอันนี้คือขาล่องขาล่องครับ
ถ้า
สี่ห้าหนึ่งก็วิ่งตั้งแต่ป้ายอบตนครชุมขึ้นมา
อ่า
แค่นั้นเอง
ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์แล้วนะ
เอ่อถามว่าประเด็นทำไมเราถึงให้ตัดตรงโรงงาน เพราะว่ามันสะดวกกับการแจ้งเหตุ
ใช่ครับ
เอาจริงๆเลยอ่ะไม่ว่าใครโทรไปหาเนี่ย มันสะดวก ที่จะรู้ว่าอยู่ตรงไหนยังไง แต่ถ้าสมมติว่าทางข่าวภาพ บอกว่าเอ้ยผมเอาเขตผมถึงแค่ไอ้สองหลักกิโลไอ้หลักกิโลสองอันตรงเนี้ยถามว่าชาวบ้านร้านช่องอ่ะเขาไม่รู้หรอกค่ะ รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วย
หลักกิโลเมตรไงพ่อ
ประเด็นเนี่ยมันก็คือตรงนี้
หลักกิโลเมตรมันมีทุกร้อยเมตรอะ
อันนี้ของ
เนี่ยเนี่ยของผมอยู่เนี่ยครับเนี่ย
ของนครชุมนี่ถึงตรงนี้เลยไหมครับ
นั่นแหละนั่นแหละครับถูกครับ
นั่นแหละเนี้ยชาวบ้านเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนยังไง
ใช่
เรา
อ่า
ครับแต่ คนปฏิบัติงานในพื้นที่ต้องรู้ครับเพราะพื้นที่ของตัวเอง
ไม่ใช่เวลาเขาโทรไปแจ้งอ่ะ
อันอันนี้อันนี้คือต้นเหตุครับปลายเหตุก็คือคนโทรไปแจ้งเนี่ยเขาเขาแจ้งว่าโค้งขี้เหล็ก สมมุติว่าเขาแจ้งว่าโค้งขี้เหล็กที่ผมพูดไปเมื่อครั้งครั้ง ครั้งแรก เขาแจ้งว่าโค้งขี้เหล็กแต่ผู้ศูนย์ผู้ศูนย์สั่งการเรียกคลองแม่ลายมาถูกไหมครับ พอเรียกคลองแม่ลายมาปุ๊บบอกว่าคลองแม่ลายใกล้กว่าโอเคไม่เป็นไรเรียกคลองแม่ลายมาแล้วคลองแม่ลายมาถึงเนี่ยเขาต้องรู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะเป็นของคลองแม่ลายหรือเป็นของ ข่าวภาพ อันนี้มันอยู่ที่ทีมงานทีมที่ทีมครับทีมที่วิ่งมาถ้าผมวิ่งไปแล้วผมบอกว่าไม่ใช่เขตผมผมก็ต้องบอกว่าบอกศูนย์สั่งการว่านี่ไม่ใช่เขตผมนะให้เรียกคลองแม่ลายมาได้เลยครับ ผมมาถึงที่เกิดเหตุก่อน
อ่าของอบตนครชุมครับ อบตนครชุมอันนี้จุดจุดตรงนี้นี่ของ อบตนครชุมนี่ถึงป้ายเลยไหมครับ ตั้งแต่ป้ายขึ้นไปเป็นของของของอบตหมดเลย เป็นเขตอบตซึ่ง
ป้ายมันอยู่
ถ้าดู
มันอยู่ตรงไหนวะ
ดูแล้วก็คือ
ป้ายมันอยู่เยื้องๆกับป้ายของของเขาแหละ
จุด ที่ป้ายอยู่นะครับจะอยู่ตรงหน้าสอนลงเสร็จอยู่ตรงเลยยูเทิร์นมาก็คือช่วงนี้
มันอยู่
นะครับ
มันไม่เท่ากันใช่ไหม
ไกล
ไม่เท่ากันครับ
คะขาขึ้นขาลง
เพราะว่า เพราะว่าตรงนี้คือหลักกิโลอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ
จะแบ่ง
อ๋อ
แล้วก็สอนด้านนี้อยู่ด้านนี้
ถ้ามาจากเราอ่ะก่อนถึงไพโรจน์โฮมโปรไหม
คือฝั่ง ฝั่งนี้อยู่อีกจุดหนึ่งฝั่งนี้อยู่อีกจุดหนึ่งถ้า
ครับ
ถ้ามาจากเรา
สมมุติว่า
ถึงโรงไฟฟ้ายัง
ป้ายเหรอ
อืม
ป้ายเลยพี่จะต้องยูเทิร์นกลับ
ถ้าสมมุติว่าจะให้ข่าวภาพสมมุติว่าเดิมนะถ้าจะให้ข่าวภาพมาทำตรงไอ้เขต เขตโรงงานน้ำไอ้โรงงานไฟฟ้าหมายถึงข่าวภาพต้องมาทำ เอ็ม โอ ยู กับอบตอ่างทองถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้อง
ต้องทำเพิ่ม
ใช่ครับ
คือคือจะทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ย ถ้าทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันจะครอบคลุมทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะทำเฉพาะในหน่วยในพื้นที่ที่ตำบลอบทนั้นน่ะไม่มีหน่วยเท่านั้นเองนะครับ
อืมแต่อ่างทองมี
แต่ถ้าเขามีหน่วยเมื่อไหร่คือคุณก็ ต้องเป็นลำดับถัดไปในการจะเข้าพื้นที่นะครับ
แต่อ่างทองมีถูกต้องไหม
ผมผมข่าวภาพนะครับ เอาง่ายๆเลยผมเคยคุยกันแล้ว คุยกับศูนย์สั่งการคุยกับพี่บดินทร์ พี่บดินทร์กับศูนย์สั่งการบอกว่าให้ผมวิ่งลงยูเทิร์นก็คือเลยลงไฟฟ้ามาแล้วยูเทิร์นกลับ เป็นเขตรับผิดชอบของข่าวภาพ
อ่ะแล้วถ้าอย่างนี้มันไม่เข้าเขตของแม่ลายผมก็ไม่ยอมมาทางนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ผม
อันนั้นคุณคุยกันตอนที่เรายังไม่ได้แบ่งเขต
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนฟัง
เอาเอาเอาในในเรื่องในเรื่องที่ผ่านมาไม่เป็นไรวันนี้เรามาตกลงให้มันจบ
โอเคครับเอาเอางั้นพี่ว่าพูดเลยครับ
อ่าก็ เราจะยังไงเราจะวัดระยะทางคนละครึ่งแล้วตัดครึ่งเลยไหม หรือจะเอาจุดที่
จะเอาจะเอาจุดเดิมหรือเปล่า เอาคุยจบเอาตัดตรงหลักกิโลเมตรเอากู้ภัยสว่างเอาไม่ลายนะโอเคไหมอ่ะเราโอเคไหม คุณโอเคไหม
ผมว่าโอเคครับ
อ่า
ถ้าตัดตามตำบลก็ได้เอาตัดเลยครับ
ถ้าตัดถ้าพอใจตรงหลักกิโลก็ว่ามาแต่ถ้าไม่พอแต่หรือว่าตรงตรงไฟฟ้าพอใจไหมหรือไม่พอใจ
ไอ้ผมว่าอยากให้ตัดตรงไฟฟ้าทั้งสองฝั่งเลยมันได้ง่ายครับ
เอาแล้วขยับมาหน่อยนึงไหวไหมข่าวภาพ
ก็ผมถ้าถ้าเกิดว่าตัดอย่างนั้นผมขอยูเทิร์นได้ไหมครับ
ยูเทิร์นแบบ
พี่จะขอยูเทิร์นไหน
เอางี้เอางี้เข้าใจละเข้าใจละ อ่าคนคนละครึ่งก็ถ้าอย่างนั้นน่ะ ข่าวภาพวิ่งมาได้ถึงแค่หลักกิโลในขาขาล่อง แล้วในขาขึ้น จุดที่เป็นยูเทิร์นเนี่ย จะให้ของแม่ลายรับผิดชอบแต่เลย ยูเทิร์นไปแล้วเนี่ยเป็นของข่าวภาพ
ตรงป้ายใช่ไหมครับ
ใช่
ตรงหน้าต่อลงเสร็จแล้วนะ
ก็ได้
เอานี้เอาตามนี้โอเคไหม
เอาตามพื้นที่เลยครับ
เอาตามนี้เอาไปก่อนดิเอาตามนี้ก่อนเอาไหม
หลักกิโลของผมป่ะ
ใช่ใช่
ของผมก็ตามตามนั้นเลยครับ
อ่าทีนี้
แล้วแล้วแล้ว
นะ
เดี๋ยวครับ แล้วเลยหลักกิโลมาเป็นพื้นที่ของใครครับ
อ่างทองครับ
อ่างทองก็ต้องให้อ่างทองวิ่งถูกไหมครับ
อ่างทองก็ วิ่งตั้งแต่หลักกิโลลงไป
ถูกครับ
ถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาของไม่ลายมาวิ่งนะครับ
ก็จะเป็นคือตามหน่วยเลยก็คือจะเป็นของอ่างทอง
โอเค
อบตถ้าพื้นที่ตำบลอ่างทองก็คือเป็นของอ่างทอง
ถูกครับ
คือผมบอกแล้วว่าของเทศบาลคลองแม่ลายไม่มีแล้วนะหน่วยทาง สำนักงานเทศบาลเนี่ยแจ้งมาแล้วว่าขอ ขอยกเลิกหน่วยนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยของคลองแม่ลายจะไม่มีจะมีของแต่สว่างคลองแม่ลาย
สว่างสว่างคลองแม่ลายขึ้นกับท้องถิ่นไหมครับ
ไม่ได้ขึ้นแต่ขึ้นอยู่กับเขาจะไปคุยกันยังไงก็ไม่รู้นะว่าเขาจะนั่นเนี่ย
ที่เป็น
ต้องขอหลักฐานด้วยนะครับ
ที่เป็นสสจพี่ต้องรู้
ไม่ใช่พี่ใช่ที่อยู่สจ สว่างเนี่ยเขาเป็นสว่างของแม่ลาย
พี่เป็นคนบังคับผมให้ทำ เอ็ม โอ ยู ทำกับท้องถิ่นทั้งหมดที่ไปปฏิบัติหน้าที่ถูกไหมครับ วันนี้ผมมี เอ็ม โอ ยู มาโชว์เปิดพื้นที่ของผม แต่ของสว่างมีไหมครับ ของอ่างทองผมก็มีหนังสือไปขอปฏิบัติหน้าที่ซึ่งผมยังไม่ได้ยกเลิก ของอบตผมก็มีอบตของแม่ลาย เป็นเป็นหนังสือไปขอปฏิบัติหน้าที่ของเทศบาลของแม่ลายผมมีหนังสือไปปฏิบัติหน้าที่ แต่ที่ผมทำเนี่ยที่ผมมาวันนี้เพื่อจะคุยให้ทุกคนรู้ว่าผมไม่ได้ไปวิ่งเขตไทย ผมเอาเฉพาะเขตนครชุมเขตท่าขุนรามของผม ที่มาคุยกันนั่นทะเลาะกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่เรื่องที่บอกว่าเฮ้ยมาวิ่งมึงไปวิ่งเขตเขาเขาไปวิ่งเขตมึงไม่ใช่ เอาเขตใครเขตมันมันจะได้จบลงง่ายๆถูกไหมครับถ้า พี่ดินบอกว่าอ่างทองมีทีมวิ่งโอเคไม่เป็นไรแต่ถ้าสว่างจะเข้าวิ่งให้ทำหนังสือไปขอเขาถูกไหมครับเหมือนที่สอนผมมา ถ้าอบต คลองแม่ลายไม่มีทีมกู้ชีพให้สว่างทำหนังสือไปขอเขาเพื่อจะไปปฏิบัติงานในในพื้นที่
ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
นั่นนะครับ
คือคือการที่หน่วยทีมกู้ภัยแต่ละทีมเนี่ยจะเข้าไปพื้นที่ของใคร
ถูกครับ
มันจะต้องมีการขออนุญาตเจ้าของพื้นที่
ใช่ครับ
เจ้าของเจ้าของก็คือท้องถิ่น ตามที่เราแจ้งไว้
แต่พูดถึงนะครับหน่วยงานที่เขาพูดเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะทุกคนอาจจะไม่รู้เมื่อก่อนทีมของไม่ลายเป็นเป็นข่าวภาพนะครับ แล้วอันนี้ผมแยกออกมาเป็นทำสว่างใช่ไหมครับแล้วอันนี้ เอ็ม โอ ยู ที่ไปขอเนี่ยหนังสือปฏิบัติการที่ขอเนี่ยหน่วยงานอบตอบตคงไม่ลายเนี่ยอบตอ่างทองเนี่ยผมเป็นคนขอนะครับ เขาแค่เป็นคนทำหนังสือ
หนังสือออกจาก
อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนอ้าวใช่
เดี๋ยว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 นี่นะฟังฟังผมก่อนนะ
เอาประเด็นนี้ใจเย็น ผมว่า ถ้ายังไงก็คือ ถ้าสว่างจะทำหรือข่าวภาพจะทำในเขตของ อันเนี้ยที่ที่ไม่มีอ่ะของแม่ลาย เทศบาลหรือว่าอบตเนี่ย ทำหนังสือส่งเขา แล้วเขาพิจารณามาเป็นยังไงก็ ว่าตามนั้น
เรื่องยื่นเดี๋ยวขอ
วันนี้เรามาคุยเรื่องแบ่งเขตเพื่อไม่ให้มันมีผลกระทบต่อการบริการคนไข้การดูแลคนไข้คนเจ็บป่วยนะครับ ผมบอกเลยผมอยู่รับโทรศัพท์เนี่ย ผมไม่รู้หรอกว่ามันเริ่มตรงไหน เพราะฉะนั้นหน่วยงานไหนที่เรียกไปแล้ว คุณ บอกว่าเริ่มไปไปเจอแล้วเราไม่ใช่ของตัวเอง คุณต้องให้การปฐมพยาบาลหรือการดูแลไปก่อน แล้วตามหน่วยที่เป็นหน่วยหลักมา ได้ไหมครับ ทีนี้ ในกรณีที่บาดเจ็บเล็กน้อยคนไข้สามารถรอได้ แล้วถ้าคนไข้เจ็บหนักไม่รู้สึกตัว เราจะเอาไงยังไงกันครับ
เจ็บหนักภาษา advance นะครับ
ก็ต้องไปก็ต้องไปถึงที่เกิดเหตุก่อนครับ
อ่าถ้าถ้าเรียกผิดถ้าสมมุตินะ มันเป็นเขตของข่าวภาพ ผมเรียกอ่างทองไป
ครับ
อ่างทองเข้าไปบอกหนัก
ครับ
ไม่รู้สึกตัว
ครับ
เราจะเอาไงกัน
ประสานรถ advance ได้เลยครับ
คืออย่างนี้
ไปเปลี่ยนถ่ายได้เลยอันนี้ไม่ว่ากัน โอเคไหมครับ
คือถ้าเป็นคนไข้สีแดงยังไงก็ต้องเป็นเอรถเออยู่แล้ว advance อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เรา
ตัดปัญหาตรงนี้เลยถ้าคือประเมินคนไข้เสร็จเนี่ยประเมินเลยว่าคนไข้หนักไม่หนักถ้าหนักก็คือแจ้งกลับที่ศูนย์เลยว่าขอรถ advance มาไม่ว่าหน่วยไหนทั้งสิ้นนะฮะในพื้นที่ตรงนี้
โอเคไหม
เหมือนทำ
โอเคเนาะ
ทำทำก็เหมือน
โอเคนะครับ
โอ
ทำ
ถ้า
เคนะครับ
เลย
ถ้าเจ็บหนัก
ก็เหมือนทำ
เจ็บหนัก
เอาคนเป็นหลักเอาคนคนเจ็บเป็นหลักนะครับเคสนี้พื้นที่
เลย แล้วก็ประสานทางโรงพยาบาลเอา
อย่างแรกพื้นที่อันที่สองคนเจ็บเป็นหลักนะครับ
ครับ
นะจบ